สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel ณชาแปดสิบหก Tarot นะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เรามาทำหัวข้อ topic ที่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกในใจที่เขาอยากจะบอกคุณ สิ่งที่เขารู้สึกลึกๆในใจที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไร เขานึกคิดอย่างไร และมีสิ่งไหนในใจลึกๆที่เขาอยากจะเล่าหรือเขาอยากจะบอก ให้คุณได้รับรู้ที่แล้วเขาไม่ได้เอ่ยออกมานะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานถึงคนของคุณกัน แล้วก็มาขอการเปิดเผยจากอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลขอดูค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณในใจลึกๆเขารู้สึกนึกคิดยังไง และเขาอยากจะบอกอะไรคุณเนาะโอเค นึกถึงหน้าของคนคนนั้นเอ่ยชื่อของเขาลืมตาขึ้นมา คุณชอบพลังงานลูกแก้วสีไหน กอง ไพ่กองไหนคุณเลือกได้สิ่งที่คุณชอบนะคะ ลืมตาคุณขึ้นมาคุณสะดุดกับกับกองไหนเนาะกองที่หนึ่งสีเขียวกองที่สองสีฟ้ากองที่สามสีชมพู เลือกได้แล้วก็ไปกันเลย ขอบคุณการกดไลค์กด Subscribe การกดติดตาม ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามแม่หมอให้กำลังใจแม่หมอหน่อยนะ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะที่รัก โอเค เรามาดูกันค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปแม่หมอสนับสนุนคลิปแม่หมออยู่เสมอ การการให้กำลังใจการกดไลค์การคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆ ก่อนอื่นเลยขอเช็คพลังงาน energy ของคุณก่อน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเจอและตัวตนของคุณนะคะ อ๋อ คุณอกหักนี่ คุณเสียใจนี่ คุณผิดหวัง กับความสัมพันธ์ อืม เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณถูกมองว่าเป็นตัวเลือก หรือเขาคนนั้นของคุณมีตัวเลือกเยอะ เป็นคนที่มีความลับเยอะ และก็เหมือนตัวเขาเองเป็นคนดูดีมีเสน่ห์และมีคนเข้าหา เหมือนคนคนนั้นมีผู้หญิงรายล้อม หรือมีผู้ชายรายล้อม มีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะพอสมควรเนาะ และตัวคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเหมือนเขาเป็นคนที่อิสระ ไม่ได้ผูกมัดความสัมพันธ์กับใครเป็นตัวของตัวเองมาก ไม่ไม่สามารถที่จะ ควบคุมหรือคุยในบริบทของความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนได้เลย เพราะเขาเองเป็นคนที่เอาแต่ใจ และเป็นตัวของตัวเองมาก คนคนนี้ที่คุณนึกถึง และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงจริงจัง เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ว่าตัวเองทำอะไรก็ถูกเสมออะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยคือพลังงานที่คุณเจอกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้เรามาขอดูค่ะว่า คนคนนั้นเขาเป็นยังไง พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณ นะคะ โอเค เขาก็ยังหลงไหลและก็รักคุณอยู่นะจริงๆแล้ว อืม อืม ตัวเขาเองก็ถูกชะตากับคุณนะคะ เขามีความหลงใหลได้ปลื้มอยากคบหาอยากได้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่ง มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน ที่สำคัญเหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเงิน เป็นคนที่หาเงินเก่ง หรือบางท่านก็มีฐานะที่ดีพอสมควร แต่ตัวเขาเองก็ อย่างที่ว่าในเหมือนตัวตนของเขาที่เปิดขึ้นมา เหมือนเขาเองไม่ไว้ใจกับความรักความสัมพันธ์กับใครง่ายๆที่จะปักใจ ที่จะปักใจรักใครไปทั้งหมด อืม เขาเหมือนเขาคิดว่าเขาคบหรือเขาดูเขาอยากจะดูใจไปก่อน เขาอยากจะดูใจไปก่อน เหมือนเขาคิดว่าเขาเลือกได้ เขาแบบเหมือนเขา อ่ามีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะ หรือเขาก็พยายามที่จะคบหรือมองหาคนที่อ่าพร้อมไปด้วยกันหรือ perfect สำหรับเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาประมาณว่า ถ้าเขาเจอคนที่ อ่าไปกับเขาได้ แล้วก็เพียบพร้อมในทุกๆด้าน ในในความสัมพันธ์อ่ะ อืม เหมือนตัวเขาเองก็ เขาอยู่ได้อะค่ะ บางทีมันเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่รวยมากหรืออะไรมาก แต่เขาคิดว่าเขาอะ เป็นคนที่ control ในในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ คือเขาไม่เร่งเร่งรีบไม่รีบร้อน ไม่ว่าใครจะเข้ามาเขาไม่ใช่จะคว้าเอาไว้เลยมันไม่ใช่ เขาเขาจะเป็นคนที่เลือกเลือกคบคนเลือกเลือกว่าถ้าคนนั้นอ่ะมี มีบุคลิกหน้าตาดี มีฐานะทางการเงิน มีฐานะทางสังคม แต่ที่สำคัญคือเขาต้อง ต้อง หลงใหลแล้วก็ชื่นชอบในบุคลิกหลาย ๆ อย่างในตัวตนของของของคนคนนั้นที่เขารู้จักด้วยนะคะ อืม ในอันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขารู้สึกในความสัมพันธ์ ส่วนเขากับเรานั่นเหรอคะ อืม เขาก็มองเราในความสัมพันธ์นี้เป็น number one ในตัวท็อปในการที่จะมีเราในความสัมพันธ์นี้นะ เขาก็มองว่า อ่า เราอะคือหนึ่งในหนึ่งในนั้นในความสัมพันธ์ แต่หลายๆอย่างคุณกับเขา มันก็มีเรื่องราวที่ทำให้เสียใจหลายๆอย่าง บางทีก็ดูทบทวนความสัมพันธ์ เหมือนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์มาระยะหนึ่ง ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เหมือนปั้นปึงกันไป มีปัญหากันไป เสียใจกันไป ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืม ความสัมพันธ์หรือความรักคือ เหมือนคบกันมาหรือรู้จักกันมา ก็ยังไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับเราได้เลยนะคะ อืม แต่สิ่งที่เขามองคุณเขาว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเงินนะ เขามองคุณเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคง หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีชีวิตที่โอเค อืม อันนี้คือสิ่งที่เขามองเรามานะคะ ทีนี้ขอดูค่ะว่า สิ่งที่เขารู้สึกในใจลึกๆที่เขาอยากจะบอกเราคืออะไร อ่ะ ขอห้าใบ โอ้โห อืม เขาบอกว่าขอเวลาพิสูจน์ในความรักความสัมพันธ์ ขอเวลาศึกษาดูใจ ขอเวลาให้เขาเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่บางอย่าง ในชีวิตของเขามันเป็นเรื่องเขามีปัญหาในเรื่องของการ การงานหรือมีปัญหากับชีวิตนะ หรือความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง เขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเขามีเรื่องเครียดมีภาวะที่ไม่โอเค ฉะนั้นเหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆศึกษากันได้ไหม เขาก็ยังอยากจะมีคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ การเริ่มต้นบางทีมันอาจจะ กลับมาเริ่มต้นหรือกลับมาคบกันบางทีเราอาจจะยังไม่รู้จักกันมากพอ เขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาขอเวลาศึกษาดูใจ เขาขอเวลา เขาขอเวลาที่ เขาขอเวลาที่จะดูใจคุณได้ไหม เขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก เพราะว่าตัวเขาเองก็มีเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีต หรือความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคในชีวิต ฉะนั้นการที่เขาจะ คบใคร ถึงขั้นเป็นแฟนหรือเป็นคู่ชีวิตน่ะ เขาค่อนข้างที่จะไว้ใจในตรงจุดๆนั้นน่ะยาก แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณบางที มันก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ให้กับ ใครได้รับรู้เหมือนพวกคุณคบกัน เหมือนพวกคุณตกลงปรงใจคุยกันคบกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความลับระหว่างของคุณกับเขาสองคน เหมือนเขาขอเวลา เขาขอเวลาที่จะเรียนรู้กันแบบนี้ แล้วก็ขอเวลาดูว่าระหว่างคุณกับเขาน่ะ มันเป็นเคมีตรงกันจริงเหรอ มันจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ถึงระดับขั้นไหน เขาอยากจะบอกคุณว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ย อืม เราต้อง ศึกษาดูใจกันไปก่อน แต่อยากให้คุณเชื่อว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ และก็อยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ อ่ะ ขออีกห้าใบ อืม เขาบอกว่าถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ สิ่งไหนที่มันไม่โอเค ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าเรากับเขาทั้งสองคนมันไปกันไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้ เวลานั้น มันปลดปล่อยเราทั้งสองคนจะดีกว่า บางตอนนี้คือไม่อยากให้เราต้องเป็นกังวลหรือเครียดหรือมีความสับสนหรือมีความคิดมากนะคะ เหมือนอยากให้เรียนรู้ตั้งสติ ค่อยๆศึกษาค่อยๆดูใจกันไป บางทีก็อย่าเครียดอย่าซีเรียสจนเกินไป เขาอยากให้เราเป็นคนที่ไม่เครียดหรือไม่ซีเรียสจนเกินไป อยากให้เราสบายๆและผ่อนคลายกับความสัมพันธ์ อย่าเป็นกังวลหรืออย่าคิดอย่าเครียดมาก เขาบอกว่ามีความสุขณตรงหน้าให้ดีที่สุดจะดีกว่าไหม กว่า กว่าที่จะ ตีกรอบหรือเคร่งเครียดกับความสัมพันธ์จนเกินไป เพราะว่าในความสัมพันธ์ใน ในเวลาที่เป็นอยู่ในขณะนี้ บางครั้ง ถึงเขาจะรู้สึกรักหรือรู้สึกดี รู้สึกว่าอยากมีเราผูกพันกับเรา บางทีมันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา มันก็อาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ มันก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรได้หมด ในเวลาขณะนี้ แต่เหมือนเขาอยากจะบอกว่าเพียงเราสองคน เพียงคุณกับเขา ที่จะเรียนรู้และและไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้การตัดสินใจ หรือขอการดูใจกันไปก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย อยากเหมือนจะคาดคั้นหรือรอคอยคำตอบขอสถานะอะไรที่ที่ชัดเจนหรืออะไรตอนนี้เหมือนเขายังไม่สามารถที่จะพูดตรงนั้น หรือให้สถานะตรงนั้นกับเราได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเราในหัวใจ เขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องราวเจ็บปวดเสียใจ มีทำอะไรที่ไม่โอเคต่อกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่ได้จบไป มันก็ยังวนเวียนกลับมา มาคุยกัน มาคบกัน มาเริ่มต้นใหม่กันอยู่เสมอ มันจะเป็นอยู่ในรูปแบบนี้ อยู่ในรูปนี้นะคะ ฉะนั้นเขาบอกว่าเขาขอเวลา ให้เราเรียนรู้กันมากไปกว่านี้ก่อนได้ไหม อืม เขาอยากให้เวลาน่ะ เป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขา ไม่อยากให้แบบซีเรียสหรือเครียดในความสัมพันธ์ อันนี้คือเรื่องราวที่เขาอยากจะบอกคุณในใจลึกๆนะคะ โอเค แม่หมอเป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณพบเจอกับความรักที่ปลอดภัย และก็เจอแสงสว่างของนำทางในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่ เลือกสีฟ้านะคะ ขอดูค่ะว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะ คุณ energy คุณเป็นอย่างไรและคุณเจอเรื่องราวอะไรกับความรักความสัมพันธ์ของคุณมานะ โอเค ตอนนี้เหมือนคุณมีใจฮึกเหิมมีใจสู้เนาะ เหมือนเรื่องงานเรื่องการเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักของคุณค่อนข้างที่จะ นิ่งหรือคุณเองก็ทบทวนกับความสัมพันธ์หลายๆอย่าง แต่คุณเองก็ไม่ได้ว่าจะนิ่งถอยนะ นิ่งเพื่อดูใจ นิ่งเพื่อศึกษา นิ่งเพื่อดูว่าคนคนนี้เป็นยังไง รู้สึกอย่างไรกับคุณ แต่คุณเองก็มีพลังงาน energy ที่ดีขึ้น คุณรู้สึกแบบว่า คุณมองความรักอะด้วยเหตุและผลน่ะ ตอนเนี้ย อืม แล้วคุณก็หันมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้น อ่า บางทีก็ไม่ได้ต้องการหรือ หรือแบบโหยหาอยากจะให้เขา มาอะไรกับเรามากนัก เหมือนเราอยู่ได้ในส่วนหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้ เราทำใจได้ เราอยู่ได้ในความสัมพันธ์ได้บ้างแล้วนะคะ อืม คุณเองก็รู้ว่า อ่า ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีหวัง หรือมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปได้ในความรัก เหมือนค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้กันไปอะไรประมาณนี้นะ ในสิ่งที่คุณรู้สึก ในสิ่งที่คุณเป็น อืม พลังงาน energy คุณเองก็มีความมี กล้าที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตกล้าที่จะ เรียนรู้ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หลายๆอย่างเหมือนสอนเราอะค่ะ เหมือนสอนเราให้เข้าใจบทบาทกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นในชีวิตเนาะ อืม ทีนี้เรามาดูค่ะว่าแล้วสิ่งที่เขารู้สึกกับเราอะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา Page of Wands The Death Five of Wands Nine of Cups Nine of Pentacles ความรู้สึกก็ย้อนแย้งนะ อืม จริงๆแล้วคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน เคยจบความสัมพันธ์หรือมีการที่ตัดขาดกันไปในความสัมพันธ์มา ระยะหนึ่ง มีปัญหามีปากเสียงกัน เหมือนเขาก็เคยหยุดกับความสัมพันธ์หรือการคุยกับเราไประยะหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับเราอีกนะคะ อืม เขายังมีความรู้สึก อยากจะเรียนรู้หรืออยากจะศึกษาหรืออยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ เขาเหมือน มองว่าให้โอกาสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไหมนะคะ อืม แล้วเขาเองก็ยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้หรือความรักที่เขามีให้คุณ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ ให้ความหวัง หรือมีความฝันอะไรร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึก แต่แน่นอนเขาเองก็นิ่ง นิ่งอยู่เหมือนกัน เหมือนดูชั้นเชิง ดูเราดูเขาดูสถานการณ์ อืม เพราะว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะเป็นใครสักคนไหม เป็นคนที่มีเจ้าของ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยกันได้ อืม ตัวเขาเองน่ะก็มีจิตผูกพันกับคุณ มีใจชอบคุณ มีใจรักคุณนะ เหมือนเขาหลายๆครั้งที่เขาอยากจะไป เขาไม่ได้อยากจะไปหรอกค่ะ มันมีเหตุการณ์เรื่องราวบางบางอย่างที่คุณน่ะมีปัญหากัน แล้วมันก็มีอันจบกันหลายๆครั้งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ไปจากเราไม่ได้ เพราะว่าเขาเองก็มีใจผูกพัน มีใจรัก มีใจรู้สึกที่ ไปจากเราไม่ได้เหมือนกัน ถึงบางครั้งเวลา หลายๆสถานการณ์ที่ทำให้หมุนเวียนเปลี่ยนไป หลายๆอย่างที่ทำให้เจ็บปวดต่อกันในความสัมพันธ์ในความรัก เหมือนมีการหักหลัง มีการทำอะไรที่เจ็บช้ำน้ำใจต่อกันในความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าในตัวตนของเขาก็ยังอยากจะมีเราแม้ว่าจะเจ็บหรือ จะมีเรื่องราวสักกี่ครั้งอ่ะ เขาก็เหมือนอดทน เหมือนทนนะในความสัมพันธ์นี้ อืม เขาอยากจะบอกอะไรเขาเราคะ อืม เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เก่งมาก เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม อืม เขาอยากจะบอกว่าหลายๆครั้งที่เขาตัดสินใจอยากตัดสินใจเหมือน อยากจะให้คุณไปเจอกับสิ่งที่ดีกับความหวังใหม่ในที่ดีกว่ากับเขาอะ แต่เขาก็รู้สึกว่า พอถึงเวลานั้นน่ะเขาก็ เขาก็ปล่อยคุณไม่ได้ เพราะเขาแบบ เขาคิดถึงคุณ เขายังอยากจะมีหวัง อยากจะมีคุณในความสัมพันธ์ ในในความรักครั้งนี้เขาอยากมีคุณเป็นคนในครอบครัว เป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นภรรยา หรือเป็นสามีในอนาคตนะคะ หลายๆครั้งที่มันเขาก็รู้สึกว่าที่มีปัญหากันที่จบกันหรือความรักของคุณกับเขาที่ไม่สามารถเปิดเผยในความสัมพันธ์นี้ได้อะ หลายๆครั้งเขาก็อยากจะปล่อยให้คุณอะปลดปล่อยให้คุณอะไปเจอกับคนใหม่ ไปเจอกับความหวังใหม่ ไปเจอกับสิ่งที่ดีในชีวิต แต่สุดท้ายแล้วอะ แต่สุดท้ายแล้วอะเขาก็ เขาก็แบบปล่อยเราไม่ได้เหมือนเดิมอะเพราะว่าเขา เขายังรักเราอยู่อะเขายังมีหวังในความสัมพันธ์เนี้ยเขายังอยากให้คุณกับเขาอะยังเป็นกลับมาเป็น คนที่คบหาดูใจมาเป็นแฟนมาเป็นสามีภรรยาหรืออยากจะสานต่อให้มันเป็นถึงจุดจุดนั้นนะคะอืมเนาะอืมเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอะเขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ อืม เขารักคุณนะเขาอยากจะมีคุณในชีวิตในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาเชื่อว่าการให้โอกาสกันและกันแล้วก็มีความหวังกับความสัมพันธ์เนี้ยเขาบอกว่าขอเวลา ขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอให้เขาได้พิสูจน์กับความรักอีกอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม นะคะเขาอยากมีเราเขาอยากมีคุณ เขาอยากมีเพื่อนๆเขาอยากมีทีมสองเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์เพราะว่าเขามีใจผูกพันและเขาอะรักคุณมากๆหลายๆครั้งที่เขา พยายามที่จะตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์แต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้ เขายังรักและรอคอยและคิดถึงคุณอยู่นะคะอยากมีคุณในความสัมพันธ์อยากบอกว่าเขารักคุณมากๆเขาอยากจะ เขาอยากจะแบบพัฒนาตัวเองเพื่อ ให้มีเงินมีทองแล้วก็ให้มีความให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันสามารถดูแลกันและกันแล้วไป ไปได้ถึงขั้นที่เป็น เป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่เป็นสามีเป็นภรรยากันในอนาคตน่ะเขามีคุณอยู่ในความฝันในความหวังนั้นในความสัมพันธ์นะเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคเราขอคำแนะนำให้คุณสามใบว่าคุณควรทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้ อืมบางทีการที่คุณอ่าคิดมากจนเกินไปพยายามที่จะหาคำตอบ บางทีมันก็อาจจะยังไม่ได้เจอคำตอบ อย่าเป็นกังวลอย่ามีความเครียดจนเกินไป นะถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ใช่สุดท้ายแล้วมันก็จะถูกเปิดเผย ถ้าการให้โอกาสกันครั้งนี้หรือการรอดูกันครั้งนี้อ่า คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นหรือให้โอกาสในการเรียนรู้ความสัมพันธ์ได้ อย่างไรก็ตามความจริง ถ้าถ้าเขาไม่จริงจังไม่จริงใจกับเราอะสุดท้ายแล้วสถานการณ์ก็จะเปิดเผยเองไม่ต้องไปเครียดหรือไปซีเรียสนะคะ เราเหมือนเราแบบว่าสามารถให้โอกาสหรือเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ได้ แต่ไม่ต้องไปถึงวิตกกังวลหรือเครียดเป็นกังวลจนเกินไป ฉะนั้นการที่จะทำให้คุณมีความรักความสัมพันธ์ดีๆเหมือนคุณเองต้องออกไป ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการเรียนรู้ศึกษาหัวใจกันมากขึ้น ไปอยู่ในสถานที่โรแมนติกสถานที่ที่มันมีความสุขเพื่อทำให้ความรักครั้งนี้มันเริ่มต้นและไปกันได้ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม โอเค เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง เขาคุณกับเขาเองก็ยังหึงยังหวงยังมีความต้องการกันและกันอยู่เลยในความสัมพันธ์ แต่ความรักของคุณกับเขาเองน่ะ คือบางทีมันก็ต้อง บางทีก็อาจจะไม่ต้องทุ่มไปทั้งหัวใจอ่ะ บางทีก็ต้องใช้สติใช้ การเรียนรู้ สถานการณ์ต่างๆด้วยด้วยด้วยสติของเราในการมองคนนะอืม สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ถ้าเขาต้องการมีเราอยู่ตรงนี้เขาจะเป็นคนที่พยายามที่จะทำเพื่อคุณ บางทีเราไม่ต้องพยายามหรอกเราเองก็ทำได้เท่าที่เราทำได้ แล้วก็เริ่มต้นในสิ่งที่เราจะทำได้ให้เขาให้กับเขาก็พอ อืมบางให้เขาเป็นคนพิสูจน์ที่เขาถ้าเขาอยากจะทำอะไรเพื่อเราก็แล้วกันนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้คุณเสมอค่ะ ขอให้คุณพบเจอกับแสงสว่าง พบเจอกับทางออกกับความรักความสัมพันธ์นะจ้าวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก ผู้ที่เลือกอ่าสีชมพูนะ ขอดูค่ะว่า พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไร พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไร The Hangman อืม โอ้โห เหมือนความรักของคุณนิ่งเนาะ แล้วก็มีเรื่องราวที่เหมือน เหมือนคุณอาจจะเคยจบกับเรื่องราวกับความรักความสัมพันธ์ หรือมีการเลิกลา หย่าร้างจบความสัมพันธ์ตัดขาดกับความสัมพันธ์ แต่คุณก็มีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ รอคอยความรักความสัมพันธ์ รอคอยใครสักคน รอคอยความหวังใหม่ หรือรอคอยคนต่างถิ่นแดนไกลนะ ความรักระยะทางห่างไกล สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน การที่อยากจะรู้ถึงสถานะความสัมพันธ์ คุณมีใจผูกพันและมีใจรักกับคนคนนี้มากๆที่คุณนึกถึงที่คุณคิดถึงอยู่นะ อืม โอเค เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ โอเค เขารู้สึกชอบคุณมากๆนะ อืม เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นหญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วเขาสามารถไว้วางใจ สามารถพูดคุยหรือเล่าอะไรต่างๆ สามารถปรึกษา สามารถที่จะไว้วางใจซึ่งคุณและคุณ ซึ่งกันและกันและไว้ใจกับคุณได้ในความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นการ พูดคุยเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องชีวิตเรื่องการพัฒนาแนวทางการดำเนินชีวิตอะไรก็ตาม คือเมื่อเขามีเรื่องราวที่หนักอกหนักใจมีปัญหาในชีวิตเขาสามารถไว้วางใจที่จะพูดคุยให้กับให้กับคุณได้รับรู้ได้ สิ่งที่เขารู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็คาดหวังในอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาเองก็ มองเราอะ อยากจะได้เราเป็นแฟนหรือคนที่คบกันเป็นแฟนแล้วก็อยากจะพัฒนาถึงความสัมพันธ์ที่อยากจะได้คุณเป็นคู่ครอง เป็นสามีเป็นภรรยาอยากจะมีคุณอยู่อย่างนี้ในชีวิตอยากจะมีกันและกันอยู่กันด้วยกันจนแก่จนเฒ่ามีลูกมีหลานเนาะเป็นปู่เป็นย่าอะไรประมาณนั้นเลยเขาคาดหวังกับคุณถึงขั้นที่อย่างนั้นเลยนะเขามีความสุขที่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอยากจะ เรียนรู้กับคุณให้ได้มากที่สุดและมีคุณอยู่ในชีวิตแบบนี้ไปนานๆนะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ อ่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะในความรักความสัมพันธ์นี้อืม ในบางครั้งระยะทางหรือการ เปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอืม เขาอยากจะให้คุณเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเป็นปัญหาที่เขาแบกรับหรือปัญหาที่เจอหรือปัญหาในความสัมพันธ์ให้คุณเชื่อว่าเขาอ่ะจะฝ่าฟันอุปสรรคและไม่ไปจากคุณอยากจะเริ่มต้นและอยากจะมีคุณอยู่ตรงนี้ถึงแม้ระยะทางปัญหาอุปสรรคความเจ็บปวดเรื่องราวอะไรต่างๆที่จะเข้ามา อืมความไม่เข้าใจกันหรือระยะทางปัญหาของแนวทางปัญหาของชีวิตจะมีมาสักแค่ไหน เขาก็ยังไม่ไปจากคุณเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรหรือเจอสถานการณ์อะไรเขาเองอยากจะอยู่เคียงข้างคุณและเขาก็จะอยู่กับคุณตรงนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารที่เขาอยากจะบอกขอให้คุณไว้วางใจและเชื่อเขาเหอะว่าเขาอ่ะยังรักและรอคอยคุณอยู่อยากจะมีคุณในความสัมพันธ์นี้นะ อืมรอคอยเขาเองก็เฝ้ารอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้ารออ่าคำอธิษฐานหรือรอคอยความหลังความหวังนี้ให้เกิดขึ้นนะบางทีระยะทางโควิดไหมนะคะคนต่างชาติต่างภาษาเหมือนเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวตนของเขาว่าเขายังรักและเขายังมีคุณในความสัมพันธ์นี้อยากจะมีคุณอยู่กับเขาแบบนี้ไปนานๆอยากได้คุณเป็นคู่ครองแน่นอนแน่นอนอยากได้คุณเป็นภรรยาอืมเพราะตัวคุณน่ะเป็นคนที่เขาตามหามานานไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอรูปร่างสรีระสัดส่วนทุกอย่างการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ที่คุณมีหลายๆอย่างนะคะอืม ถึงถึงแม้ว่าบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ชัดเจนในอนาคต เขาอยากจะมีเราอยู่ตรงนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากๆ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณพลังงาน energy ความรักมาเต็มเลยนะอ่าจริงๆแล้วเขารักคุณนะ อืมเขารักคุณมากด้วย อืมเขาอยากมีคุณเขาไม่ได้มาคบกับคุณเล่นๆน่ะ คนที่คนเลือกทีมสีชมพูอ่ะ เออ นะ อืม บางทีอาจจะเป็นอุปสรรคระยะทาง ปัญหากับการงานการเงินหรือเปล่า อืม แต่ว่าความรักที่มีไม่ได้ถอยลงไป ยังมีคุณอยู่ในหัวใจเสมออะ ขอขอขอดูว่าคุณควรทำยังไงกับสถานการณ์นี้ อืม คุณต้องหัดเชื่อใจและเรียนรู้เข้าใจบริบทกับความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง หลายอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยหรือ หรือสถานการณ์ที่ชัดเจนได้ตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะ มันจะไม่ ไม่มีการพัฒนาในความสัมพันธ์ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกสับสนจนเกินไป มีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจจนเกินไป แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการให้กำลังใจและขึ้นอยู่กับคุณทั้งสองคนว่าคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคและจับมือกันไปในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ อืม บางบางครั้งเราคุณอาจจะเป็นกังวลหรือคิดมากจนเกินไป ขออีกสามใบขยายให้กับคุณ อ่า ขอให้คุณเชื่อมั่น ในความจริง เชื่อมั่นในเวลา เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณศรัทธา ในความรัก ถ้าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในตัวตนของเขา คุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ และความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะมีการพัฒนาแล้วก็ไปต่อกันได้ ไม่มีสิ่งไหนที่จะดีไปไปกว่า คือการเชื่อมั่นในกันและกันนะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกคุณนี่แหละค่ะว่า เขารักคุณมากๆ เขาอยากมีคุณในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากมีคุณอยู่อย่างนี้ไปกับเขาตลอดไป และก็ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร หรือเขาเจอปัญหาอะไร เขาอยากให้คุณกับเขามีกันและกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ขอเวลาให้โอกาสซึ่งกันและกัน บางครั้งอย่าเป็นกังวลหรือเครียดจนเกินไป อืม เหมือนคุณถ้ามีความศรัทธาและเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างเพื่อคุณนะคะที่รัก วันนี้แม่หมอลาไปก่อนค่ะ ขอให้คุณพบเจอกับความรักและแสงสว่างของความสัมพันธ์ ขอให้คุณพบเจอเนื้อคู่โดยเร็ววัน วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะที่รัก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย